ค่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะทางร้าน SuchadaLeather มาแนะนำเสื้อกั๊กทรงนี้นะคะสำหรับเสื้อกั๊กทรงนี้นะคะ ลูกค้าหน้าร้านจะมีไซส์ L ค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีกระเป๋าหน้าอกทั้งสองข้างนะคะ กระเป๋าข้างลำตัวค่ะ และมีกระเป๋าข้างลำตัวนะคะ ค่ะงานการตัดเย็บสวยงามนะคะ เรามาดูการตัดเย็บนะคะ ฝีเข็มสวยงามมากนะคะสำหรับตัวนี้ไซส์ L นะคะ ราคาตัวนี้ 6,500 บาทค่ะ ถ้าหากว่าลูกค้าสนใจแบบนี้นะคะ ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 0896326198 ค่ะสำหรับเบอร์นี้นะคะ ลูกค้าสามารถ add ไลน์เข้ามาสั่งซื้อสินค้าได้ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ ทางร้านทำงานอยู่กับบ้านนะคะ ขายออนไลน์อย่างเดียวนะคะ ถ้าหากว่าลูกค้าสนใจสินค้าต้องการดูเพิ่มเติมนะคะ ทักเข้ามาที่เบอร์ที่แจ้งได้เลยนะคะ อีกครั้งนะคะเบอร์ 0896326198 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของเสื้อกันค่ะค่ะสำหรับทรงนี้นะคะ ด้านหลังของเสื้อนะคะ จะเป็นแบบเรียบๆเลยนะคะ ด้านล่างนะคะ ตัวนี้สามารถจะปรับกระดุมได้นะคะ ให้กระชับขึ้นได้ค่ะ ทรงสวยงามนะคะด้านในของเสื้อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในของเสื้อกันค่ะค่ะสำหรับด้านในของเสื้อนะคะ ซับด้านในนะคะ นี่เลยค่ะ จะมีกระเป๋าหน้าอกให้นะคะ ทางซ้ายนะคะ ด้านในอีกข้างนะคะ ซับสวยงามมากๆนะคะ ลูกค้า นี่เลยค่ะ ถ้าหากว่ากำลังมองหาเสื้อกั๊กนะคะ ทรงนี้เป็นอีกทรงหนึ่งนะคะ ที่แนะนำเลยค่ะ ถ้าหากว่าลูกค้าสนใจสินค้า ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับวันนี้ทางร้านลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่กับสินค้าดีๆของร้าน SuchadaLeather ค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากค่ะ ที่ติดตามสินค้าของที่ร้านนะคะ ขอบคุณค่ะ